แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกัน ใน พระธรรม สองพงกษัตริย์บทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด หัวขวานลอยน้ำ ท่านเอลีชานั้นได้พักอยู่กับ ผู้เผยพระวจนะ วันหนึ่งกลุ่มผู้เผยพระวจนะก็มาบอกกับเอลีชาบอกว่า ท่านเอลีชาครับเนี่ยสถานที่ที่พวกเราอยู่เนี่ยก็คับแคบไปแล้ว พวกเราคิดว่าจะไปตัดต้นไม้แล้วก็สร้างที่อยู่อาศัย ที่นี่ให้มัน กว้างขวางขึ้น เอลีชาก็ บอกกับพวกเขาว่า ไปเถอะ แต่ก็มีคนหนึ่งเขาก็ได้ชวนท่านเอลีชาบอกว่า ขอให้ท่านเนี่ยไปกับเราด้วย เอลีชาก็บอกว่า ไปสิเราจะไปกับท่าน แล้วเอลีชาก็ไปกับพวกเขา เมื่อพวกเขามาถึงแม่น้ำจอร์แดน ริมนั้น เขาก็เริ่มตัดต้นไม้ ก็ทำงานด้วยกันอย่างขยันขันแข็งร่วมไม้ร่วมมือกัน ปรากฏว่าขณะนั้น มีคนหนึ่งที่เขากำลัง ตัดต้นไม้อยู่นั้น หัวขวานเนี่ย หลุดตกลงไปในแม่น้ำ เขาก็บอกว่าแย่แล้วแย่แล้วนายท่าน หัวขวานน่ะ มันตกลงไปในน้ำ นี่เป็นขวานที่ยืมเขามา ท่านเอลีชาก็เลยถามว่า มันตกลงไปที่ไหนล่ะ และคนนั้นก็ชี้ให้ดูที่ที่ตำแหน่งที่หัวขวานนั้นตกลงไป แล้วท่านเอลีชา ท่านทำยังไงคะ ท่านก็ ตัด กิ่งไม้หนึ่งกิ่ง แล้วก็ เหวี่ยงลงไปที่ตรงนั้นตรงที่หัวขวานตกลงไป ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น หัวขวานเหล็กนั้น ลอยขึ้นมา คน ตื่นตะลึงมากเลย ในสิ่งที่เกิดขึ้น และท่านเอลีชาก็บอกกับคนนั้นว่า ไปเก็บขึ้นมาเถอะหยิบขึ้นมา แล้วเขาก็ไปหยิบขึ้นมา แล้วก็ทำงานต่อจนงานก็สำเร็จ อัศจรรย์มากเลยใช่ไหมคะ นี่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่พระเจ้าใช้ ผ่านทางท่านเอลีชา หลายครั้งในชีวิตของพวกน้องๆก็รู้ใช่ไหมคะว่า รายละเอียดทุกๆอย่าง ในชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าก็ให้ความใส่ใจและพระเจ้าก็ให้ความสนใจด้วย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆเท่านั้น เอลิชาก็อยู่กับกลุ่มผู้เผยพระวจนะ ใส่ใจและก็ห่วงใยพวกเขา เวลาเดียวกันเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญบางอย่างเกิดขึ้น พระเจ้า ก็ทรงใช้ท่านเอลิชาทำการอัศจรรย์ พระเจ้าห่วงใยพวกเราและดูแลเรา พระคัมภีร์บอกว่าจงละความกังวลกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ขอให้น้องๆ ที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้าและก็วางใจในพระองค์ มีสิ่งใดในชีวิตของเรา ก็ให้อธิษฐาน มีบางอย่างที่เราไม่สบายใจ ที่เราได้เห็น คุณพ่อคุณแม่เราไม่สบายขอให้เราอธิษฐาน บางครั้ง เราอาจจะ รู้ข่าวบางอย่างเกี่ยวกับ คุณพี่ของเราที่อาจจะ มีปัญหาเรื่องการเรียนให้เราอธิษฐาน หรือตัวเราเอง บางครั้งเล่นกับเพื่อนแล้วทะเลาะกัน แล้วไม่สบายใจก็ให้เราอธิษฐาน เรื่องเล็กๆน้อยๆทุกอย่างของเราเราสามารถทูลต่อพระเจ้าได้พระเจ้าทรง สดับฟังคำวิงวอนของเรานะคะ ให้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ได้หนุนใจให้เรา ให้เราเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเราที่เป็นผู้เล็กน้อย ในขณะที่เราเองดำเนินชีวิตประจำวันเราอาจจะเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นปัญหา แต่พระเจ้าทรงอยู่กับเราและพระเจ้าทรงสดับฟังคำวิงวอนของเรา ขอเพียงให้เราเอง วางใจในพระองค์และได้เข้ามาหาพระองค์ทูลต่อพระองค์ ขอขอบพระคุณในพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ วันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณใจ แล้วก็คุณทิพย์ มีน้องแทนน้องวาวา เป็นหลานทั้งสองคนอยู่กับท่าน ขอพระเจ้าทรง ดูแลรักษา สุขภาพของพี่ชัยด้วยช่วงนี้ท่านไม่ค่อยสบายสุขภาพร่างกายอ่อนแอ ขอพระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐผู้เยียวยารักษา ให้ท่านมีกำลังที่มาจากพระองค์ได้รับการเยียวยาจากพระเจ้าด้วยและคุณทิพย์เองก็ทำงาน อยากรู้ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณทิพย์เองที่จะมี การดูแลการปกป้องที่มาจากพระองค์ในการขับขี่ยวดยานพาหนะทุกอย่างความปลอดภัยการดูแลการคุ้มครองที่มาจากพระองค์ด้วย น้องแทนและน้องวาวา กำลังเติบโตขึ้นมา เรียนรู้เรื่องของพระองค์ เข้าใจเรื่องของพระองค์ และโตขึ้นก็จะเดินในทางของพระองค์ เฉพาะน้องแทนช่วงนี้กำลังจะต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหนึ่ง ขออวยพรให้น้อง มีความตั้งใจ มีสติปัญญาในการเรียนรู้ ไม่เพียงแต่พระคำของพระองค์ ในการเรียนรู้วิชาการต่างๆ ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะเสริมสร้างเขาในอนาคตต่อไป น้องวาวาที่กำลังเติบโตขึ้นมา น้องวาวามีความตั้งใจ เรียนรู้พระคำของพระองค์ ให้มีความเข้าใจพระคำของพระองค์ และเป็นเด็กที่เชื่อฟัง คุณตาคุณยายด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ และครอบครัวของคุณชายคุณทิพย์ทั้งแทนน้องวาวาที่ทุ่มเทในงานคริสตจักร และก็รับใช้พระองค์อย่างสม่ำเสมอ ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน